การที่ภาครัฐนำชุดข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนมาเปิดเผยในลักษณะ Open Data ทางมูลนิธิ iTic คิดว่าเป็นประโยชน์มากครับ ยิ่งข้อมูลใหญ่เท่าไหร่ก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลการเสียชีวิตย้อนหลังไป สิบ ปี เอาไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์หาสาเหตุ การเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งจะเป็นจังหวัดโครงการนำร่องที่มูลนิธิ iTic จะร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำไปแก้ต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ ถือว่าเป็น Pilot Project แรกที่ทางมูลนิธิ iTic จะไปร่วมกับภาครัฐและเอกชนในจังหวัดครับ หากทางภาครัฐไม่มีการเปิดเผยข้อมูลการไปวิเคราะห์หาสาเหตุเนี่ยทำได้ลำบาก สิ่งที่ทางมูลนิธิอยากจะเห็นภาครัฐทำในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดก็คือควรจะมีการกำหนด Accidental ไอ ดี ด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ซึ่งมันทำไม่ยาก ขณะนี้ทางมูลนิธิ iTic ร่วมกับทางคณะกรรมการกู้ชีพของวุฒิสภา ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหิดล ก็กำลังทำแอป ซึ่งใครก็ตามที่ไปถึงจุดที่เกิดเหตุก่อน เช่นหน่วยกู้ชีพ กู้ภัย หรือตำรวจ ก็สามารถจะลง Accidental ไอ ดี โดยใช้สมาร์ทโฟนนี่กำหนด location แล้วก็มี Time Stamp พร้อมทั้งถ่ายภาพบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งก็จะสามารถทราบข้อเท็จจริงว่าเหตุเกิดที่จุดไหน แล้วข้อมูลนี่เราสามารถแยกแยะเรียงลำดับได้ แต่ถ้าเรามีแอปพลิเคชันอันนี้ ผมคิดว่าก็จะเป็นการแก้อุบัติเหตุได้แบบสดนะครับ ก็สามารถช่วยชีวิตคนได้มากครับ